ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ตั้มใครครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
ในบัตรประชาชนมัน18ครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
ขี้คร้านแก่ ต่อทีแก่ทีคร้านบ้านเสียเวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่า ก็ผมหงอกๆ อะ
คือพี่ไม่ใช่หงอกน้อง ผมที่ว่าขาวนี่ คือพี่ไปซื้อครีมทาหน้าขาวมาใช่ไหม
ครีมทาหน้าขาว
ครับ
ไปทาที่หัวเลยค่ะ
ไม่ใช่ทาที่หัว แต่ว่าพี่ทาแต่หน้าเลย ถึงพอนอนหัวมันผลัดหมอน พอหัวผลัดหมอนถึงครีมมันไหล ใช่ไหม ไหลมันก็ออก ครีมไปอยู่ที่หัวหมด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับ ไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมทาหน้าขาว ซื้อมาแต่เฮเย่น ที่ไหนก็เฮเย่น ตรงไหนล่ะเฮเย่น ฉันไม่รู้จัก เฮเย่นที่เขาเปิด 24 ชั่วโมงนั้น แต่มอนปล่อยไม่เออ เขาเรียกเซรุ่ม ไม่เซรุ่ม มันเซรุ่มนูยาที่ดูเลย ไอ้โตกำลูเป็นกัน โยปานนั้นนายโตไม่รวยเลย นายโตมาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะ อันนั้นอาจารย์ผมรักเนี่ยต้นนะ ปล่อยตามเลยที่ลูกว่าสัจจังคืออะไร สัจจังคือป่าสงวน สัจจังมันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันหมายถึงสัจจะใช่ไหมอาจารย์ อันในลูกสัจจะครับ ถึงสัจจะคืออะไรลูกนายทอง คือกลุ่มออมทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันได้กับกูเคยดีว่าเคยกันนะ กันแดงเลยโบแก่ตายโหงเลยเปรตนะ ผมมาจริงกูรอตำรวจตัว ทำในใจอะ เข้าใจไหม ท่องได้ไหมนายโต เพื่อที่ฉันใกล้พอได้ไปช่วยสวนช่วยไร่ ราดนาซีนเป็นไหม ราดเป็น เคยราด หัวดอย แต่วันที่ไปคลอง ราดนาซีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดนาซีนว่าพรือ มายำ อะไรก็แกมายำเลย มายำวุ้นเส้นเยอะ มายำภันเต มายำภันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา ซอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ย บ้า เปรตเปรต ห้ามกันไม่ทำแม่ ไอ้เพี้ยน แม่ทำงานไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรม คอยไอ้โต หันวันนี้ไปรบกับพ่อท่านอยู่ในวัด เข้ามาวัดนาพรือมารบท่าน รบไซ มันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกัน ไซ ควรพาคั่วแกงคั่วไหล พาแกงคั่วไหลมาถวายพ่อท่าน ในวัด พาแกงไหลมาถวายพ่อท่าน พามาสองถุงตึบๆ ใส่ฉัน พ่อท่านนั้นพอเห็นกูหิ้วฉันแกงไหล ร้องเพลงธันวาขึ้นเลย ร้องธันวา โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่า ขูดมาขาวๆ รูดมาขาวๆ แกงใส่พร้าวไหมเอ่ย อย่ามาทำเฉย อย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูหนาม ตักมาสองชามพูน เหยื่อไหลสูญ เพราะแต่หัวกา ปลาไหลไปไหนเหม็ด ไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง ไอ้ร้อยแกงไหว้พระ งูน้ำมันเนี่ย แหละเจ็บเปรต แกงงูน้ำไหว้พระ พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่กระคบ จริง แล้วแกงเปของเขาตามใจตามพี่เลย ทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆ ทีนี้การเดินทางพาไว้ใจไปนั้นนายแก้ว ชำนาญทางไหมลูก ผมไม่ค่อยชำนาญทาง อย่างในป่าไม่ค่อยได้เข้า นายแก้วแต่ชำนาญทางในป่ามั่งที่ไปเทือกเขามรณะ ผมเลย ผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพราน นายพราน ไปเรียนมาจากไหน จากลูกชายของโก โก โก แต่งหลง แม่มันจบไป 2 เดือนมันยังจำอยู่เลย ผมที่ดีใจนังเรื่องนั้น
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับ พี่ชื่อทองครับ นามสกุลโตตัวไทยครับ
เลยคะ
ครับ เอ็ดกระดาษ 3 บาท
คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้ว นามสกุลไม่แคล้วรักเธอครับ ไอ้แก้วมึงไปเปลี่ยนชื่อดีกว่านะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลือกเลย ชื่อเปรตได้มาเปลี่ยนเพื่อนเหรอ ชื่อมันสั้นๆ ชื่อมันโปร่งๆ ก็ใช่ไหม อย่าชื่อเปรตๆ อัน ตั้งชื่อมันดี มันพอได้กว้างไอ้ไปรอ มึงนี่แปลกๆ โย
คนนั้นชื่อแก้ว
ครับ พี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเหรอคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ ชื่อน่าพาไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังเอาไปน้อย